สนับสนุนโดย เริ่มด้วยหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ Season2 ค่ะ รายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นประจำนะคะวันจันทร์อยู่กันอย่างต่อเนื่องค่ะ กับการพูดคุยกับกูรู idol นักลงทุนอารมณ์ดีของเราอย่างพี่ต้ากวินสุวรรณตระกูลนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพี่ต้ามาบอกไว้ว่าหลังจากที่เรารู้จักงบดุลกันไปแล้ว
ครับ
วันนี้เราต้องมาทำความรู้จักเพิ่มเติมกับงบกำไรขาดทุน
ถูกต้องครับ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเข้าใจกันไปแล้วว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง
คร่าวๆให้ดูเป็นทฤษฎี
คร่าวๆ ใช่ค่ะแต่ว่าในรูปแบบของกำไรขาดทุนต่างๆเนี่ย
นะครับ ครับ
มันก็มีหลากหลายเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ต้าวันนี้พี่ต้ามีมาฝากด้วยมีอะไรบ้างจ๊ะ
หลากหลายใช่ครับ อ๋อวันนี้มีมาฝากผมเอาแบบหลายๆแบบเลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูรูปดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ
อ่า
มาดูที่แบบแรกกัน
แบบแรกนะครับก็จะเป็นในลักษณะของ รอจอขึ้นนิดนึง
โอเค
กำไรบริษัทมาจากไหนนะครับ
ค่ะ ซึ่งแบบแรกเนี่ยนะคะพี่ต้าบอกไว้ว่าให้รายได้และต้นทุนอยู่ในระดับที่คงที่
แบบแรก อันนี้ก็คือ
กำไรก็คงที่ด้วย
กำไรก็คงที่อันนี้จะเป็นการบริหารที่แบบไปเรื่อยๆต้นทุนก็เพิ่มรายได้ก็เพิ่ม
ค่ะ อ่า
แบบว่า ฉันซื้อของมาเท่านี้ฉันขายเท่านี้ถ้าฉันซื้อของได้มากกว่านี้และขายได้มากมากเหมือนเดิม
อืม อืม อ่า อ่า
กำไรมันก็จะไป
อ่าก็คือจะเพิ่มขึ้นตามปริมาณนั่นเองแต่ว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงตามกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปนะคะโอเค
ตามนั้นแหละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ครับ ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นๆแหละเหมือนเราขายของทั่วไป
นี่คือ แบบที่หนึ่งเช่นพวกรับจ้างทำงานตามสั่งทำมากได้มาก
ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอย่างเงี้ยครับ
โอเค นี่คือกิจการแบบแรกที่เราอาจจะเห็นได้ทั่วไปแล้วแบบที่สองล่ะคะพี่ตา
แบบแรก ใช่ครับ แบบที่สองจะเป็น
อืม
อันนี้จะเป็นลักษณะต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่รายได้เพิ่มนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ หลายบริษัทเนี่ยเขาก็คือ ไม่ได้มีการเปลี่ยนต้นทุนเยอะนะก็คือแบบว่า
ค่ะ
<laughs> พนักงานคนหนึ่งอาจจะทำงานหลายๆจ็อบ
อ๋อโอเคหรือที่เราเรียกกันว่า economy of scale
เกิด economy of scale ครับ
หรือว่าการประหยัดของขนาดนั่นเอง
การประหยัดของคัดอาถูกต้องครับ
ก็คือต้นทุนไม่ได้เพิ่มมากนัก
ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าพอยิ่งเราสามารถขายของได้มากขึ้นหรือทำกิจการได้มากขึ้นเนี่ยตัวรายได้มันมากขึ้นต้นทุนมันไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่หรืออาจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เยอะมากนะครับตรงนี้คือยิ่งทำมากก็ยิ่งกำไรมาก
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อ่าโอเค
ธุรกิจอย่างนี้น่าสนใจกว่าไหม
น่าสนใจน่าสนใจตัวอย่าง
แค่ว่ายิ่งขยายซึ่งขยายก็โอเคนะใช่ไหมครับ
อ่าตัวอย่างก็คือพวกโรงงานต่างๆใช่ไหมคะอ่ะนี่คือแบบที่สองแบบที่สามนะคะพี่ต้า
ถูกต้องครับโรงงานต่างๆใช่ครับ แบบที่สามจะเป็น
อืม
รายได้โตขึ้นแต่ว่าต้นทุนก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยอันนี้อาจจะมีการบริหารงานที่
อ้าวเหรอ อ๋อ
อาจจะแบบใช้ตังค์เยอะหน่อยเนาะ
อืมช่วงขยายงานเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับอาจจะขยายงานอยู่แล้วก็เอ๊ะเราจะลดต้นทุนยังไงไม่เป็นไรขอทำก่อนเพราะว่าออเดอร์มาก็ต้องเพิ่ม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 
อืม อ๋อโอเคแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆกำไรก็จะลดลงเรื่อย
ก็อาจจะลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการต้นทุนเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขามองว่าโอเคเรา มีรายได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มีต้นทุน
ๆค่ะ อืม
โดยตรงนะครับบางทีเขาอาจจะมาประหยัดในเรื่องต้นทุน
อืม ส่วนอื่นๆ
ส่วนอื่นๆการบริหารงานอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
พอประหยัดได้ขึ้นเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่มันดีกว่านี้นะครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับผมนะ
อืมถ้าเจอแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจมาดูแบบที่สี่กันดีกว่าค่ะพี่ตา
ก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจ แบบที่ 4นะครับ
แบบที่สี่เป็นยังไงคะ
แบบที่4ก็คือต้นทุนมากขึ้นรายได้ลดลงด้วย
อ้าวอันนี้หนักกว่าเดิมอีก
การบริหารงานยิ่งหนักกว่าเดิมอีกรายได้ก็ลงเรื่อยๆลูกค้าก็ไม่มีนะครับต้นทุนก็สูงขึ้นเรื่อยๆบางที
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นของสักชิ้นหนึ่งซึ่งแบบว่าอาจจะเอาไปแล้วแต่โอ้โห
ค่ะ
อยากโปรโมทอ่ะอยากโปรโมทด้วยขอโปรโมทให้มันหายยิ่งโปรโมทก็ยิ่งจ่ายตังค์ของก็ไม่ได้ขายได้อะไรอย่างเงี้ย
สต็อกไว้ อ๋อ อ่า อืม หรือว่าเป็นสินค้าที่ตกรุ่น
อาจจะตกรุ่นแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็คือสินค้าในสต็อกยังคงมีอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ขายไม่ได้กำไรก็น้อยลง
รายได้ก็ลดลงโอ้ตายน่าสงสารจังเลย
แล้วต่อไปก็อาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ
เอ อซึ่งพอเจอแบบนี้ยิ่งเป็นสัญญาณอันตรายเลย
สัญญาอันตรายก็ต้องดูว่าเขาจะมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงยังไง
อืมจะมีวิธีพลิกกลับมายังไงบ้างใช่ไหมคะนี่คือแบบที่สี่
ใช่ครับ แบบที่ 4ที่5 เราลองมาดูดีกว่า
แล้วแบบที่ห้าล่ะคะที่พี่ต้านำมาฝากกัน ได้เลยโอ้โห
<laughs> อันนี้ครับรายได้นี่ไม่ได้เยอะมากกำไรมันหายไปอันนี้โอเค
อันนี้ สรุปสุดท้ายเป็นขาดทุนเพราะว่าต้นทุนเนี่ยมากกว่า
ขาดทุน มากกว่ารายได้
รายได้ที่รับเข้ามาใช่ไหมคะซึ่งพอเจอแบบนี้เนี่ยยิ่งหนักเลย
ใช่ครับ ยิ่งหนักผมไปก่อนละ
ไปก่อนเลย
<laughs> ไปบาย
ไม่สนใจเลยแต่ว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ ใช่ครับผม
ถ้าบริษัทนั้นมีการปรับโครงสร้าง
อาจจะมีการปรับโครงสร้างแล้วก็มีการเปลี่ยนเรื่องโมเดลการทำธุรกิจนะครับครับ
โอเคซึ่งจริงๆแล้วทั้ง5รูปแบบตรงนี้นะคะถ้าใครเนี่ยลองไปดูงบการเงินโดยเฉพาะงบกำไรขาดทุนของบริษัทจดทะเบียนจะพบทั้ง5แบบเลย
ครับ ก็มีหลายหลากหลายนะครับ
อ่า
อาจจะมีคนไปเจอโมเดลที่มันแปลกกว่านี้ก็ได้นะ <laughs> แต่อันนี้ก็คือแบบเราให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าใคร จะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้กันนะคะซึ่งอันนี้พี่ต้านำมาฝากกันเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้ละเอียดมากขึ้น
ครับผม ครับ ครับ ก็ต้องไปดูที่งบกำไรขาดทุนนะครับ
กำไรขาดทุนนะคะซึ่งสามารถหาข้อมูลได้นะคะทางเว็บไซต์ของ
ครับ
set.or.th